คืออย่างนี้ ตอนที่ไปมีข่าวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วคุณก็อยู่กับตำรวจใช่ป่ะที่ไปออกผลกระแสน่ะแล้วแล้วมันมีการพูดว่าเฮ้ยใครแก้โอเคแก้ก็รับผิดชอบไปประมาณเนี้ย
เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้อยู่กับตำรวจครับ
นี่ไงรายการนี้ไง
ครับผมไม่ได้อยู่กับตำรวจ
นี่นี่ไงก็คนนี้ตำรวจ
คนไหนครับ คนไหนคือตำรวจ อันนี้คือผมครับ
ตำรวจ
อันนี้
โฆษกตำรวจแห่งชาติ
อันนี้คือโฆษกผมผมเพิ่งเจอครั้งนั้นครั้งเดียว
นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละก็
ผมยังเพิ่งรู้จักครั้งแรกครั้งนั้นครั้งเดียว
ก็นี่ไง ไปคุณไปออกรายการแล้วมีตำรวจโฆษกตำรวจแห่งชาติอยู่ด้วย
ใช่ ใช่
นะแล้วพอมันพูดกันแบบเนี้ยมันก็บอกว่าเอ้ยจีบให้แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ใครแก้ก็รับผิดชอบไป อ่าก็นี่ไงเขาก็เลย
ผมพูดถึงขนาดว่าผมแก้ผมติดคุก
ใช่
ไปดูดีๆ
ถูกต้องแล้วเขาก็บอกว่าถ้า
ตำรวจแก้ตำรวจติดคุก
ตำรวจก็ติดคุกไปโอ้โหชอบมาก
พูดต่อหน้าเลย
จะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วพูดว่าไงไหมถ้าคุณบอกว่าถ้าตำรวจแก้คุณจะดำเนินการฟ้องตำรวจ
ผมไม่ได้บอกว่าดำเนินการเพราะผมบอกใครแก้ก็ติดคุกกันไป
ไม่มาเอาเปิดเปิดเปิดดูเปิดดูเปิดให้เต็ม เออ อืม
ผมฟ้องกลับเลยเพราะมันเป็นเรื่องของ
นี่ฟ้องกลับเลยถ้าเจอแก้ โอ้อะไรวะเนี่ย มันกลายเป็นแคปไปเลยเดี๋ยว
บริษัทที่ผมต้อง
อ่ะ
ผมก็พูดตรงนี้เลยว่าถ้าผมเจอเปลี่ยน จี พี เอส ผมฟ้องกลับเลยเพราะมันเป็นเรื่องของบริษัทที่ผมต้องทำงาน
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ท่านโฆษกเนี่ยเป็นพยานได้เลยว่าถ้าผมไปตรวจเจอว่าแก้ผมก็ฟ้องตำรวจ
อืมคุณบอกถ้าคุณตรวจเจอว่าแก้คุณจะฟ้องตำรวจ
เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้มีอิงอะไรกับใครอย่าลืมว่าผมมอบแค่หลักการ
บอกว่าถ้าเสียหายผมก็ฟ้อง
นะครับ
งั้นผมเสริมนิดนึง
ตอนนี้คุณเสียหายแล้วนะเพราะประชาชนเข้าใจผิดคิด
ถ้าตำรวจแก้ ก็ติดคุกไป
ใช่ครับ
ว่าคุณ
แน่นอนไม่มี
แน่นอน
ไอ้นั่นรู้กับตำรวจ
ตอนนี้ ผมไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าประชาชนเข้าใจผิด
คือท่านผมก็กำลังบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
คือ ผมไม่ได้ฟ้องใครแล้วก็ไม่อยากไปฟ้องประชาชนแต่ผมออกมาในฐานะ
ใครว่าใครผิดก็ติดคุกไปถ้าเกิดตำรวจช่อชนแน่จริง
เขา
ที่ว่า
ชัดเจน
เข้าใจแต่แต่ในคลิปเนี้ยบอกเลยถ้าคุณเจอมันบอกไงว่ามีการ
แต่ ไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะ ก็มันเป็นเรื่องที่
แต่ผมก็
แก้
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพี่อู๊ดก็พูด
ยังไม่ได้เสียหายอะไร
โอ้ยนี่เสียแล้วไงมาที่เนี่ยอยากให้คุณฟ้อง
เองว่าการแก้ในจี พี เอส มันไม่จะแก้ไงแล้วลองแก้ดูแล้วกันแก้
ตำรวจไม่เป็นไรคุณไม่ฟ้องไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจจะโดนเองถ้าอย่างนี้
ก็เชื่อว่าทางตำรวจก็แก้ไม่ได้
คือ สรุปว่า คุณคุณก็พอรู้เรื่องแล้วใช่ไหมว่าปัญหาคืออะไร อันเนี้ยอันนี้อันนี้ก็ข้อมูลตรงกันเนาะข้อมูลตรงกัน ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมอันนี้ก็ของเล็บเกียร์ใช่ไหม
เอา เอาแบบเปิด iPad เลยไหมเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานี่
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้เปิดในแพดก็ได้อยากจะว่ายี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งนี่อยู่สั่งนี้ใช่ไหมเจจีเอสนี้
เจ้าหน้าที่มาครับ
เออไปกำลังมากำลังมาอ่ะ
งั้นเชิญเจ้าหน้าที่มาเลยครับ
อ่าอ่าคือคือคือตรงกันไหมว่ายี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งอยู่สั่งนี้ถ้าอยู่สั่งนี้ตรงกันก็จบก็
เอาเจ้าหน้าที่มาเลยครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวหน่อย อ่าเนี่ย มี เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดู อ่านี่ไง อันนี้เนี่ยนะ ไปดูได้เลยครับตำรวจแถลงข่าววันที่ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าตำรวจภาคหนึ่งแถลงข่าวประชาชนกี่ล้านคนเห็นไหมลองไปดูในนี้เลยนะครับเนี่ยไงคุณอู๊ด มันไปเขียนอย่างนี้ไงยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย
ให้ให้อันนี้จริงๆแล้วผมก็ให้ ดี เอส ไอ ไปแล้ว
เห็นป่ะนี่ไงเห็นป่ะเขาเขาลอยเนี่ย
ผมก็บอกกับดีไอไปแล้ว
เออแล้วไม่เกี่ยวกับคุณ
จริงๆก็เอามาเลยของดีไอมาเลย
อันนี้คือสรุปไม่เกี่ยวกับคุณอุ๊ดนะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นการกระทำของตำรวจเองนะ ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณคุณไม่เห็นเลยคุณให้ข้อมูลดิบไปจริงๆอ่ะถ้าดูจากข้อมูลดิบเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์นะครับอย่างเล่มนั้นอ่ะผมก็ให้ข้อมูลเหมือนเหมือนของท่านเลยเหมือนกันเลย
อ่า เออ ใช่ใช่ เนี่ยประเด็นคือเนี่ยอย่างวงจรปิดเนี่ยนะของอมรินทร์ทีวีน้องไหนอมรินทร์อยู่ไหนจ๊ะ น้องอมรินทร์มามามาน้องเข้างานเมื่อไหร่นี่ปีไหนนี่ทันป่ะ ไม่ทันน้องไปดูเลยนะนี่ของอมรินทร์บาโลโก้ใช่ไหม อ่าของอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะเอามาจาก วงจรปิดของสะพานสังฮีวงจรปิดของสะพานสังฮีนะถ้าเป็น original ถ้าเป็นต้นฉบับเลยนะมันจะช้ากว่าสี่นาทีช้ากว่าสี่นาทีทุกตัวแต่ถ้าปรับมาแล้วมันก็จะกลายเป็นสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีซึ่งสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนี่ของอมรินทร์ปรับแก้แล้วสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีเรือผ่านตรงสะพานสังฮี ถ้าเป็น จี พี เอส ของแท้ของดิจิทัลตามหลักในเล่มนี้นะซึ่งของคุณอุ๊ดก็ได้ก็ได้ช่วยมีส่วนในการให้ได้เล่มนี้มาเพราะคุณอุ๊ดก็ช่วยติดต่อเน็ตเกียร์ไปถอด box มาอ่าแต่ข้อมูลดิบอะไรเนี่ย
ได้ได้มาจากพี่อุ๊บด้วยเหมือนกันใช่ไหม
คือคือพี่อุ๊ดเป็นคนไปติดต่อ
ก็เหมือนกับอาจารย์พูดนะครับคือเราก็ไปทำกับนิเกียร์
ใช่ ใช่
แต่ที่สื่อเนี่ยก็มามาประโคมกันว่าตอนนี้เข้าใจผมผิด กลายเป็นว่าผมเป็นอุปโลกขึ้นมา
เดี๋ยวเราแก้ข่าวให้นะ
จริงๆ จริงๆจริงๆอ่ะเอางี้ คุณอุ๊ดไม่ได้เป็นคนนั่นแต่ตำรวจเป็นคนทำชัดไหมถ้าอย่างเงี้ยชัดไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมยี่สิบสองจุดหนึ่งแปดป่ะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าแก้เวลาในกล้องวงจรปิดไม่ได้แก้ใน
สองอย่างจ้าวงจรปิดก็แก้จ้าจี
จี พี เอส
พี เอส ก็ ไม่ได้ไปแก้ตรงนี้แต่ไปแก้ตรงที่โพสให้ประชาชนดู
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเอา
อ่าอ่า
ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปดป่ะโอเคถ้ายี่คุณอุ๊ดไม่ไม่มีส่วนรู้เห็น
ค่ะ
เนาะการทำอย่างเงี้ยคุณอุ๊ดไม่เกี่ยวประชาชนเข้าใจคุณอุ๊ดด้วย ดีไอก็จะเข้าใจคุณอุ๊ด ขอให้คุณช่วยบอกว่าเออตามเรื่องนี้คุณลองไปเช็คดูยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งอยู่สังฮีจริงตามตามที่เอกจริงจบเลยไม่เกี่ยวกับคุณเลย เออแล้วในคลิปนั้นที่ส่งให้น่ะเปิดอ่ะอ่า ตอนนั้นอะอะไรผู้ ตอนนี้เขาเป็นอะไรละผู้บัญชาการภาคสองใช่ไหมอ่าท่านคนนั้นอ่ะชื่ออะไรนั่นน่ะ ท่านอะไรชื่ออะไรล่ะอ่ะมีใครรู้บ้างนามสกุลเทพจำนงอะไรป่ะ คนเนี้ย อ่ะไปถือช่วยช่วยหมอหน่อย อ่ารายการโหนกระแส ซูม ตำรวจพูดเองบอกว่าใครทำคนนั้นก็นั่นใช่ไหมคุณอุ้นยังบอกเลยใครทำคนนั้นก็รับไปถ้าตำรวจแก้ตำรวจก็รับผิดชอบไปและนี่แก้หรือยังท่านผบภาคสองท่าน ท่านอดีต โค้ชสำนักงานตำรวจแห่งชาติลูกลูกน้องท่านเออไม่ไม่เกี่ยวกับคุณแต่ว่า
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเขาไปทะเลาะกันเองนะผมเป็นแค่พยานผมไม่ผมผมพักแล้วกัน
เออ ใช่ โอเคอ่าอ่าไม่อ่าไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวแต่แต่อย่างน้อยก็เขาจะได้เข้าใจคุณไงว่าคุณไม่เกี่ยวเออนี่ผมเคลียร์ให้ ได้ไม่เป็นไร เอาไม่เขาเอาคุณไปอ้างมันเกี่ยวกับคุณไงเออเดี๋ยวดีไอมาเนี่ยพอพอคุณไปอยู่ด้วยกันกับเขาไปออกรายการกับเขาอะไรซวยไปด้วยเลยไม่บอกว่าเออ
คุณหมอครับ ผมแจ้งเรียบร้อยแล้วว่าครั้งที่แล้วผมก็ให้สามปีที่แล้วผมก็ให้คุณอัจฉริยะ
เออ เออ เออเออ เออ
ครับไปดูเลยนะรายการโหนกระแส
เออ เออ เออ
อยากแค่ช่วยเหลืออะไรไม่ต้องไปลงทุนล้านกว่าบาทเดี๋ยวผมทำให้
ใช่ เออ ล้านกว่าคืออะไร
เขาบอกว่าเขาต้องไปจ้างคนนู้นดำน้ำทำนู่นทำนี่
โอ้ยไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว จี พี เอสจี
คือคือ
พี เอส ไม่ได้เสียอะไรเลย
คือผมบอกผมมีให้หมด
ใช่
ไม่ต้องไปจ้างใครเขาโดนใต้น้ำผมมีให้หมด
เออแล้ววันนั้นวันวันนั้นคุณก็ตีรถมาจากพัทยาเลยมาช่วยใช่ไหมตอนเย็นคุณอยู่พัทยาใช่ป่ะ
ใช่
ใช่วันที่ยี่สิบสี่ตอนเย็นคุณอยู่พัทยา
ใช่
อ่าแล้วคุณคุณออกจากพัทยากี่โมงอ่ะ
จำไม่ได้ครับวันไหน
วันที่ยี่สิบสี่ไงยี่สิบกุมภามาเจอ
ผมไม่ได้มาช่วยหาผมมาช่วยตอนที่มาถอด จี พี เอส
ไอ้แต่แต่แต่ที่แต่ที่แต่ที่ท่าน้ำอ๋อมีมีรูปคนหนึ่งคล้ายคุณไงเขาเลยคิดว่าเป็นคุณไอ้ที่ไอ้ที่อยู่ตรงที่ ยี่สิบสี่ตอน
ยี่สิบเกิดเหตุยี่ห้า
ยี่สิบสี่คุณรุดมาใช่ไหมมากลางคืนใช่ไหม
ที่ผมยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อ๋อยี่สิบอ๋อยี่สิบสี่ไม่ใช่คุณอ๋อมีคนไอ้ชาวเน็ตเขาไปคุณไปยืนอยู่ตรงโต๊ะเขาเลยคิดว่าเป็นคุณไง
ผมทำแค่อันนี้จบแค่นั้นเอง
อ่า อ่า
มาพร้อมกับตำรวจ
อ่าวันนี้มาช่วยมาช่วยมาช่วยถอดให้อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอู๊ดนะถ้าไม่ได้คุณอู๊ดนี่ก็เราก็คงไม่รู้ความจริงนะไม่คือคุณอู๊ดมาช่วยถอดนะคือเนสเกียเนี่ยนะเขาเอ่อคือคือตำรวจเนี่ยนะตามหน้าสุดท้ายเนาะเขาก็อยากที่จะได้ จี พี เอส เรือมาเนาะทีนี้ จี พี เอส เรือก็มีการถอดกล่องไปใช่ไหมไปอัพข้อมูลคุณอู๊ดก็ช่วยติดต่อให้เนสเกียก็เลยแต่งตั้งให้คุณอู๊ดเป็น เป็นเป็นผู้ดูแลคุณอู๊ดก็เป็นคนประสานกับเนสเกียทีนี้เนสเกียก็ได้ข้อมูลมาก็เป็นเอ่อข้อมูลเนี่ยหกร้อยกว่าหกพันกว่าข้อมูลกี่ชุดข้อมูลเนี่ยอ่าแล้วทีนี้แต่ละอันมันก็จะมานั่นอ่า
ผมช่วยตอบแทนคุณหมอได้
ครับ ครับ
หนึ่งคือตอนเนี้ยที่ผมไปอ่ะตอนที่ไปที่คุณหมอพูดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือผมอ่ะไปช่วยถอด จี พี เอส เครื่องตัวเนี้ยมันลิงก์กับเครื่องยนต์เมอร์คิวรี
อ่า อ่า
ซึ่ง
โอเคอย่าเพิ่งไม่มีอะไร เอ้า
จี พี เอส ตัวเนี้ยมันลิงก์กับเครื่องเมอร์คิวรี
เออที่หายคุณก็สตาร์ทเครื่องไว้อย่าดับ
นะครับ
ยังยังยังเออ อืม
จี พี เอส ตัวเนี้ยมันลิงก์ลิงก์กับเครื่องเมอร์คิวรีผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเครื่องเมอร์คิวรี
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่จะเปิดหรือทำอะไรระบบอ่ะผมก็มาช่วยกัน
อืม อืม
ซึ่งอยู่กันทั้งคู่
ใช่
แล้วจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญตรงไหน
อันอืม อืมแต่แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ครับ
แต่ว่าแต่แต่ว่าที่สี่ไม่ใช่คุณที่ท่าน้ำที่บุญหนึ่งนั้นไม่ใช่ ตอนประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนไม่ใช่คุณนะเป็นคนคล้ายกัน เป็นเป็นคนคล้ายกันใช่ไหมเออนั่นแหละคือคือชาวโซเชียลเขาคิดว่าเป็นคุณไงอ่าจริงๆคุณไม่รู้คุณอยู่พัทยาอ่า คุณไม่ไม่ใช่คุณนะแต่ทีนี้ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง ข้อมูลเนี้ย ไม่คือไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคุณฟังก่อน เล่มนี้เนี่ยมันคือ Data Data ที่อยู่ใน ในของ เนฟเกียเขาให้มาซึ่ง Data นี่มันเป็นข้อมูลสากลถูกต้องไหมมันจะมี latitude longitude มีความเร็วมีอะไรอ่ะอ่ะพูดอ่ะอ่ะ
อ่ะผมตอบแทนให้ เปิดมาเลย
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย อืม
อันนี้คือข้อมูลใน track ที่ที่ สามปีที่แล้วที่บอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
อืม
ที่เกิดเหตุการณ์วันนั้น
อืม
มันจะบอกถึงเวลา
อืม
ความลึกของน้ำ
อืม
นะครับความเร็วเนี่ยนี่คือความเร็วและลอง
อืม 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 อืม
อย่างพวกชาวเรือทุกคนใช้นะครับ
อืมอืม
รวมถึงเนี่ย คือไอ้เครื่อง sounder เนี่ยที่ว่าเป็นโซน่าลงไปจะบอกถึงองศาของน้ำ
ใช่ อ่า depth ความลึก
ครับ
อุณหภูมิ
ครับ
และติจูดลองติจูทิศหัวเรืออ่าความเร็วอ่าระยะที่เคลื่อนที่ต่อนาทีอันนี้ก็โอเคเป็นข้อมูลดิบ
ของวันนั้น
ของวันนั้นใช่
ถ้าสมมุติเราต้องการเวลาที่เท่าไหร่เราก็แค่ ในซอฟต์แวร์ก็เอานิ้วจิ้มเข้าไป มันก็จะขึ้นรูป
ใช่
ที่ตอนที่เรือวิ่ง
ใช่
จากถึงตรงไหนถึงตรงไหนแค่นั้นเอง
ใช่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ของของ Navigator เขาอ่า
ซอฟต์แวร์ของบริษัทการ์มิน
ตอนตอนตอนนี้การบินให้ซอฟต์แวร์มาละให้ให้ซอฟต์แวร์กับคุณคุณคุณอาร์ละ ก็ดูได้ดิ ตรงสิ มันเป็นเวลามาตรฐานโลกดาว ดาวเทียมเนปสตาร์ ว่าไง
คำพูดง่ายๆถ้าว่าตรงกันไหมเหมือนน้องเหมือนน้องถือมือถือไปสิงคโปร์
ฮะ อ่างั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวกุญแจรถเดี๋ยวเดินมาคุณพูดก่อน
เวลาจะถูกอัปเดต เวลาจะถูกอัปเดต เหมือนถามว่าตรงไหมก็สามปีที่แล้วก็พี่ก็บอกมันเป็น automatic clock ซึ่งเหมือนกับน้องถือตัวโทรศัพท์สมมติน้องไปอยู่สิงคโปร์เวลาก็จะถูก run ใหม่ ครับเป็นของเวลาสิงคโปร์ถ้าอยู่ประเทศไทยไม่ว่าอยู่ตรงไหนเวลามันก็จะถูกมันจะพอดกับ ดาวเทียมซึ่งซึ่งตอนนี้มันล็อกกับอินเทอร์เน็ต ครับ ผมยังไม่เคยเห็นเลยรูปนี้ ผมให้แค่ตรงนั้น ถูกมันจะเป็นก๊อป memory เข้าไปให้
เล่มเขียว
เล่มเขียวเนี่ย ที่มีในประเทศไทยเนี่ยที่บอกเนี่ยไอเวลาอย่างเงี้ยครับ memory นะมีพี่อาร์ตก็มีผมก็มีซึ่งเป็นตัวเดียวกัน ไอ้รูปอะไม่เคยเห็นเลยแล้วไม่เคยได้ดูด้วย แล้วก็ไม่เคยดูด้วย อืมไม่เคยรับรู้อะไรเลย
ก็คือถ้ามีการแก้ไขเวลาจริงๆเนี่ยหมายความว่ามันเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ไม่รู้ก็แต่นี้อันนี้ของใครผมยังไม่รู้เลยแล้วมาถามผมเนี่ย ผมก็ไม่เคยได้ดูด้วยแต่ที่ผมบอกอะผมให้แค่ตรงนั้นก็เหมือนกันดึงจากดึงจากเส้น tracking ของวันนั้นน่ะเอาออกมาให้
ในฐานะที่พี่ปุ๊กเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส เนาะได้เห็นภาพแบบว่าวกไปวนมาจอดไปแวะตรงนั้นตรงนี้เรามันดูน่าสงสัยนะคะ
คำนี้แหละมันถึงมันถึงบอกว่าเหมือนผมไปปิดบังอะไรนะครับบอกเลยว่าไอ้เส้นพวกเนี้ยเวลาอย่างที่ของคุณหมอเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยมันก็ถามว่าเป็นเวลาไหนซึ่งเราให้ไปหมดมันจะวนไปวนมาเลี้ยวยังไงเราก็ให้ไปหมดมันอยู่ใน memory ทั้งหมดแล้วแต่ถ้าสมมุติจะเอาออกมาเป็นกระดาษ รู้สึกมันจะประมาณ สองพัน กว่าแผ่นเกินด้วยมั้ง
คืออย่างที่เอกราชเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส เหมือนกันเขาบอกดูแล้วมันน่าสงสัยอ่ะพี่กู๊ดเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันดูแล้วมันสงสัยอะไรตรงจุดไหนบ้างไหม
สงสัยอะไรจุดไหนผมไม่ได้เคยไปต้องบอกอะไรผมทำแค่ตามว่าอยากรู้เวลาจากจุดไหนผมก็อย่างที่แจ้งไว้ว่า
แค่อยากรู้ว่าพี่อู๊ดแบบเห็นข้อมูลแล้วมันดูแบบเฮ้ยมันดูมีพิรุธนะ
ผมไม่ทราบตอนไปทำเนี่ยผมไม่ทราบเลยมีแต่บอกว่า
แต่คุณหมอเข้าเข้าข้างใน
อยากรู้เวลาตรงไหนผมก็จิ้มให้แค่นั้นเอง
อืม
ส่วนอะไรผมก็ไม่ได้รับรู้อะไรเลย
อ่าตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศอยากรู้เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม อ่า ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณมีไอแพด
ก็คือทางนี้ก็มีแล้ว
เออก็ตรงกัน
ผมก็มี ก็ก็อันเดียวกันเลย
<laughs> มันมันตรงกันแต่เป็นคนละอันกับที่ตำรวจแถลงข่าวก็อย่างที่พูดไปนั้นตำรวจก็ต้องรับผิดชอบไปก็ต้องยืมคำพูดของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครโกงคนนั้นก็รับผิดชอบไป
ใครพูดอะไรก็รับผิดชอบไปก็แค่นั้นเอง
เออนี่แหละ
ทำไมต้องให้ชีวิตผมเดือดร้อนผมเป็นแค่พยาน
เออ ใช่
ก็ไม่มีอะไรคำตอบก็แค่ง่ายๆ
เออ เออ
แต่ณวันนี้ผมถูกคุกคามผมกับบอลก็มาอยู่เนี่ยใครอยากจะถามอะไรทำอะไรตอบได้เลย
เออ เออทีนี้
ผมกลัวปัญหา
อ่า ทีนี้ทีนี้น้องก็ต้องไปนั่นกันเองเนาะอย่าให้คุณรู้ต้องเดือดร้อนผู้สื่อ ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะก็ต้องไปตามละไปหาท่านที่ให้สัมภาษณ์ในการโหนกระแสผู้สื่อข่าวก็ต้องไปตามแล้วว่าใครเป็นตำรวจ ที่ก็คือมือแปดเก้าคนถ้าผู้สื่อข่าวไม่มีเดี๋ยวผมจะให้รายชื่อไปเนาะก็ควรจะต้องไปถามไอ้อย่างเงี้ยอ่าที่ว่าเวลาทิปเนี้ยยี่สิบสองจุดหนึ่งสามเนี้ยกติกถ่ายรูปเห็นสะพาน พระรามแปดซึ่งจริงๆยี่สิบสองจุดหนึ่งสามถ้าไปดู จี พี เอส เรืออยู่แถววชิระแล้วนี่ไงนี่มันคือความผิดปกติตรงนี้ไอ้อย่างเงี้ยแก้เวลาล้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบสองจุดหนึ่งสามเรือผ่านไปแล้วยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะเรือ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งของจริงอ่ะคือเรือเรือต้องอยู่ตรงตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูได้ อืม ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเป็นเวลาที่เรือผ่าน สะพานสังฮีถ้าดูจาก จี พี เอส เรือนะฮะเราไปดูได้แกเช็คได้
ก็ไปดูในนั้นมันเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อ่า
มันก็ก็ไปดูกันก็ก็ตามไปผม่ผมกับบริษัทเนปเกียก็เป็นคนให้ไป
ใช เออ
มันก็เหมือนกันนะคุณก็ไปเปรียบเทียบกันเอาเองมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย
ถูกต้องเลย ใช่ คือคือข้อมูลน่ะมันไม่ได้นั่นที่คุณข้อมูลติดเป็นอย่างนี้แต่ข้อมูลที่มันสุกไปอย่างอื่น อ่าคุณถือเนี่ยอ่าน้องหน้าตาสวยๆถือถ่ายเออยิ้มหน่อยยิ้มหันหน้ายิ้มหน่อย อ่า อันนี้อันนี้คือที่ตำรวจแถเอ้ยแถลงข่าวโอ้โทษทีเดี๋ยวโดนนั่นอันนี้คือเวลา จี พี เอส จริงของเรือนะสะพานสางสังฮีเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ไปแถลงจุดหนึ่งแปดอันนี้อันเดียวไม่พอนะ ตรงนี้ตรงที่เรือผ่าน Concordian International School นะ จริงๆอ่ะผ่าน Concordian เนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด แต่เนื่องจากตำรวจไปบอกว่าหนึ่งแก้หนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งหนึ่งก็ก็ต้องแก้ด้วยไงมันเลยต้องแก้สองจุดถ้าจะบอกว่าพิมพ์ผิดเอ้ยมันไม่ใช่ละมันสอดคล้องกันสอดคล้องกันกับที่กติกนะอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับกับคุณอู๊ดแล้วเนาะ อย่างน้อยคุณอู๊ดเขาก็แมนแมนอ่ะเขาก็บอกว่าเขาให้การตำรวจไปยังไงเขาให้การไปศาลไงประเด็นคือ เขา เขามุกมิกกันเองในสำนวนมุกมิกกันในศาลอ่ะแล้วมาคุยกันต่อหน้าสื่อต่อหน้าอะไรจบ ทีนี้น้องก็ต้องไปสัมภาษณ์ต่อละท่านเนี้ยท่านที่นั่งอยู่ที่ท่านเป็นผบภาคสองอยู่ตอนเนี้ยว่าท่านไปพูดอะไรตอนที่ท่านเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านพูดเองใครแก้คนนั้นก็รับผิดชอบไป นะ อันนี้เคลียร์ไหมชัดไหม เคลียร์อะไรเคลียร์ชัดๆหรือคนดังนั่งเคลียร์หรือคนดังนั่งแถ คนดังนั่งคุย
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้
คนดังนั่งแชะแซะ
พี่บอลเขาบอกว่าสรุปว่ากล้องวงจรปิดเขาเสียจริงๆนะอาจารย์แม้ว่าในในกล้องเออในออฟฟิศมันจะเห็นเป็นกล้องดิจิตอลใช่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเสีย
ในออฟฟิศ เสียอีก
ตัวนี้ก็เสีย
อันนี้ก็เสีย
ใช่
เอ้าแล้วทำไมตอนตำรวจอันนี้เป็นรายการอะไรเนี่ยบิ๊กโบ๊ทป่ะ
ใช่
เอาบิ๊กโบ๊ทมันทำไมมีมีสีแดงจุดอยู่เอาท่านไปไหนแล้วทั้งสองคน พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้เอาวันนี้ก็
เออใช่ไหนมีสีแดง
เจอดิเจอดิ
อาจารย์ไปถามเขาต่อ
เจอดิเอาไปถามก็ต่อนะสื่อถามที่เดี๋ยวนี้เอาทีละคนดิพี่ดอกบอลเขากำลังโอ้โหเขากำลังสับสนกับเวลาตกลงแจ้งเกิดเกิดเรือกันแน่อ่าอันนี้เอาทีละคนก่อนคุณอุ๊ดจบไปก่อนนะคุณอุ๊ดเคลียร์หนึ่ง
พี่บอล
เดี๋ยวแล้วผมเอาทีละคนดีเนาะ
อยากถามเรื่องนี้ไง
เอออย่าพึ่งดิอย่า
อ๋อ
อย่างนี้คนเขาก็ ตัดเค้กมันต้องปิดงานใช่ไหมโอ้โหเปิดงานปั๊บแขก
ต้องสั่งงานด้วย
ได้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 ก็คืออย่างนี้
ครับ
คือกับพี่อุ๊ดเนี่ยเราเคลียร์แล้วนะคือเราเข้าใจว่าแกอึดอัดแกจะพูดไปมันก็เหมือนกับแฉตำรวจแกก็ต้องทำงานใช่ไหมแกพูดไปมันก็ไอ้นั่นแกคนกลางอ่ะต้องเข้าใจว่าแกคนกลางแกแต่แกพูดนะชัดเจนว่า เอออยู่ที่อะไรนะที่แกพูด แต่แกทำพูดอย่างนี้คือแกไม่เกี่ยวแกเป็นข้อมูลดิบอ่าส่วนข้อมูลอันนี้สื่อต้องไปดูว่าเป็นจริงไหมนะลองถามลองไปดูซิอมรินทร์ทีวีดูกล้องรายการจริงเปล่ายี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งจริงไหมจริงๆมันศูนย์เจ็ดของทุกตัวแต่ปรับแก้ตามเวลามันก็เป็นยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งอ่าอมรินทร์แก้ให้แล้ว จี พี เอส เรือก็สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งแล้วทำไมตำรวจแถลงข่าวบอกเป็นยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด อ่าวงจรปิดก็แก้ เนาะไอ้นี่ก็แก้ อันนี้อันอันนี้อันอันนี้คลิปก็แก้เนาะจริงๆหนึ่งหนึ่งนะ ไปแก้เป็นหนึ่งแปดอันนี้คือวงจรปิดนะ ซี ซี ที วี นะ เออ แล้วเป็นบอกว่าแซนดี้อยู่นั่งท้ายเรือยังบอกแซนดี้นั่งท้ายเรืออีกนะเดี๋ยวยังนะหลายหลายอย่างนะอันนี้ จี พี เอส แก้อย่างน้อยสองจุดคืนที่หนึ่งแก้จาก หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งแปดอันที่สองก็ต้องแก้จาก จากเอ่อ จากตรงนี้ด้วยตรงคอนคอร์เดียนด้วยอ่าก็ต้องแก้จากศูนย์แปดเป็นหนึ่งหนึ่งด้วยอ่ะเพื่อมันจะได้เป็นเรื่องเดียวกันประเด็นคือกระติกไปแก้ยี่สิบสองจุดหนึ่งสามออกผลกระแสทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติตำรวจไม่แก้มันก็โป๊ะแตกเด็กกระติกไปถ่ายยี่สิบสองจุดหนึ่งสามอยู่สังฮีแล้วทำไมจะมาผ่านไอ้พูดผิดยี่สิบสองจุดหนึ่งเอ่อหนึ่งสามของกระติกอ่ะด้านหลังเป็นพระรามแปดใช่ไหมแล้วทำไม สังฮีเป็นหนึ่งหนึ่งมันก็โป๊ะแตกเขาก็เลยต้องมาอุปถัมภ์กันไงให้เป็นหนึ่งแปดแล้วมันก็ขึ้นเร็วมากแต่บังเอิญเราแคปเร็วอะเราแคปหน้าจอเร็วไปดูได้ในคลิปนี้เนาะ อันนี้ของคุณอุ๊ดโอเคละนั่นนะทีนี้มันอันนึงคือในตำรวจแถลงข่าวเขาไม่พูดถึง จี พี เอส หลังจากตีหนึ่งหลังจากตีหนึ่งเนี่ยคนก็ไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะตีหนึ่งแบบเรือมาถึงแล้วแล้วทีนี้ตอนที่คุณคุณบอลอันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าคุณบอลเนี่ยทำงานหาคุณบอลไม่ได้มาดู จี พี เอส รายละเอียดปลีกย่อยทีนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุอ่ะวันสองวันเนี่ยคุณบอลไลฟ์สดใช่ป่ะไลฟ์สดทางยูทูบแล้วคุณคุณบอลบอกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ คุณบอลบอกว่าประมาณสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่ม เอาคร่าวๆเอาสี่ทุ่มยี่สิบครับคุณบอลบอกว่าสี่ทุ่มยี่สิบแล้วคุณบอลไปออกรายการโหนกระแสก็สี่ทุ่มยี่สิบแล้วคุณบอลมีการสัมภาษณ์หนึ่งก็บอกสี่ทุ่มยี่สิบแล้วทีนี้พอในเฟซตอนนั้นมันมันเป็นสี่ทุ่มยี่สิบสาม
ครับ ครับ
ประชาชนก็เลยเอ๊ะเอ้าก็ตำรวจไปบอกว่ายี่สิบสองจุดสามสี่อ่า
ครับ ครับ คือสำนวนของตำรวจผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนก็ทราบตอนที่เพิ่งมาทราบตอนที่มีข่าวแหละว่าเวลาเท่าไหร่
อืม อืมอืม
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าทุกสิ่งอย่างที่มันมีหลักฐานมันมีหน้าจอมีอะไรเงี้ยผมส่งให้ไปแล้วนะครับส่วนตอนที่ไปออกรายการของกระแสผมก็ใช้คำว่าประมาณผมยังจำไม่ได้เพราะตอนนั้นนะผมคือ
อืมอืม อืม
จบเรื่องคืนนั้นก็ดึกนะครับเพราะเจ็ดโมงเช้าเขาโทรตามแล้วว่าคนมาเต็มเต็มอู่เลย
อืม อืม
นะครับผมก็อาจได้ได้นอนประมาณชั่วโมงเสร็จๆก็เลยออกมาเสร็จแล้วก็ก็คุยให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้ได้ดูรายละเอียดเลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นไปแล้วก็ไปออกรายการโหนกระแสด้วยก็พี่หนุ่มเขาก็ประสานงานมาก็ไปออกกระแสกันผมก็ว่ายี่สิบสี่ทุ่มยี่สิบกว่าๆจำผมจำเวลาไม่ได้ผมผมพูดชัดเจนว่าผมผมไม่แม่นเรื่องเวลาตอนนั้นนะตอนที่ไปออกโหนกระแสนะครับจนกลับมามาออกคลิปก็ยังไม่ได้ดูจนมันตอนนั้นมันเกิดประเด็นกับผมแล้วว่าเวลามันไม่ตรงนะทำไมพูดไม่ตรงมันมันมีกระแสโซเชียลออกมาแล้วผมก็เลยได้กลับมาดูว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากนั้นแล้วก็พอได้เห็นทุกอย่างข้อมูลก็ให้หมดถูกไหมฮะ
อืม อ่า ได้
พอเสร็จแล้วก็เนี่ยล่าสุดอันนี้ผมยอมรับว่าผมผิดพลาดจริงๆเพราะผมหาหารูปหาอะไรหลักฐานไม่เจอและผมก็ยังเชื่อมั่นว่าผมจำได้ว่าว่าว่าเวลานี้แน่ๆไม่ผิดเพราะอิงจากผมก่อนที่จะตอบคำถามผมสิ่งเดียวที่ผมได้ดูก็คือผมไปดูโหนกระแสว่าผมจำได้ว่าผมไม่ออกโหนกระแสแล้วผมพูดเรื่องเวลาไม่ไม่ไม่เคลียร์เพราะว่าผมจำจำไม่ได้ผมจำเหตุการณ์นั้นผมก็เลยไปดูโหนกระแส
คือ อ่า อ่า อืม
นะฮะแล้วผมก็พยายามหารูปเก่าๆที่มันไม่มีซึ่งมันมันมันลบทิ้งไปแล้ว
อืม
ผมก็ยังเชื่อก็เลยมั่นใจตอนนั้นคือใช้คำว่ามั่นใจเลยว่าเวลาตรงนั้นนะฮะจนมันมีประเด็นขึ้นมาเกิดขึ้นมีคนถามเฮ้ยทำไมตำรวจคุณอัจฉริยะเริ่มก่อนผมได้ยินข่าวนี้จากคุณอัจฉริยะ
อืม อืมอืม
ตำรวจเริ่มก่อนว่า สรุปสำนวนออกมาเป็นสี่ทุ่มสามสิบสี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาติดคุกเนี่ยใครโกหกนู่นนี่นั่นผมเลยเฮ้ยเอาเป็นเรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม แต่จริงๆแต่จริงๆเออคุณก็ไม่ได้คุณก็ไม่ได้ไปศาลใช่ไหมเขาสอบสอบปากคำเสร็จแต่ว่าเวลาเรียกเขาก็ไม่เรียกใช่ไหม
ครับ ศาลได้ไปขึ้นมาสามรอบแล้วครับขึ้นมาสามรอบแล้วขึ้นมาสามครั้ง
เหรอ อ๋อทำไมถึงสามรอบอ่ะรอบเดียวไม่จบเหรอ
ก็ มีมีของคุณปอรอบนึงไปเรื่องของกลางรอบนึงแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ของคุณแซรอบนึง
อ๋อ
สามรอบแล้ว
อืม
ครับ
ทีนี้ คือคืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ หัวเลย เราเราเราจะอธิบายให้คุณบอลก่อนว่าเวลามันมีผลไงคือถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นการตกน้ำอยู่ท่าน้ำเฉยๆอะเวลาไม่มีผลห่างกันห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีไม่มีผลในท่าน้ำแต่บังเอิญเนี่ยเรือมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราตกตรงเนี้ยกับตกตรงเนี้ยตกตรงนี้โอ้มันห่างกันเป็นกิโลหรือหรือหลายกิโลเลยเนาะแต่ทีนี้ของตำรวจเองเนี่ยผมพูดได้ไหมถ้าฟ้องฟ้องผมคนเดียวนะอย่าไปฟ้องคุณอุ๊ดอย่าไปฟ้องคุณบอลคุณอย่าไม่เกี่ยวผู้สื่อข่าวไม่เกี่ยวผมคนเดียวถ้าตำรวจมาฟ้องฟ้องผมคืออย่างนี้
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ตำรวจ ให้การกี่ทีก็ไม่เหมือนกันจริงๆตามตามหลักตำรวจน่าจะให้พยานห้าเอถ้าคนมาเลยห้าคนสอบแยกเลยพร้อมกันทีเดียวซักคำถามเดียวจบเลยไม่ต้องนั่นแต่ทีเนี้ย ตำรวจมันก็ทายไงทายตอบแทนเขา พอพอเราแย้งก็เปลี่ยนเราแย้งก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราปล่อยให้จำเลยเขาตอบโอ้ถ้าเขาตอบผิดนี่พิรุธเนาะทีนี้มันกลายเป็นตำรวจคาดเดาตอนแรกอ่ะเขาดูจาก
ครับ
จี พี เอส เขาเห็นเรือกระชาก นะตำรวจเรือกระชากกระชากตอนเวลา ยี่สิบสองจุดสองเก้า กระชากจากความเร็ว สามจุดสาม น็อตเป็น สิบ น็อตอ่าตำรวจก็อ่ะเอาตรงนี้แหละน่าจะน่าจะตกเรือตรงนี้อ่า แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตอนที่กระชากอ่ะคือ ยี่สิบสองจุดสองเก้า เนี่ย มันอยู่สะพานพระรามเจ็ดเนาะ ถ้าไปเอาตกตรงนั้นน่ะแตงโมต้องว่ายทวนน้ำเหนื่อยมากจนกระทั่งถึงจุดพบศพเป็นแซลมอนอย่างที่อาจารย์บางพูดอ่ะก็เลยนั่นไงก็เลยต้องมีแล้วบังเอิญกล้องวงจรปิดของบริษัทท่าเรือเอกชนคุณพิพัฒน์เวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง เห็นสภาพมันปกติมันก็เลยต้องเปลี่ยน จะเอาตอนไหนดีอ่ะเอาดูแล้วกันจังหวะสามสี่มีเรือมามองไม่เห็นกล้องชัดอ่ะก็เอาสามสี่นี่แหละคือแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะในสำนวนมาถึงข้างบนเป็นไงอันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมโดนตัดออกไปก่อนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่นานทีนี้เวลามันถึงสำคัญไงคุณบอลเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าเราถ้าเกิดบอกว่าตกตอนสองสามเนี่ยสองสามเนี่ยมันเลยเอ่อแมคโครสามเสียนมานิดเดียวมันยังไม่ ไม่ไม่ถึงเท่าไหร่เลยแต่ถ้าเราบอกว่าตกตอนสองเก้ามันอยู่สะพาน พระรามเจ็ดแต่ถ้าเราบอกว่าตกตอนสามสี่มันอยู่ตรงห้าสิบเมตรเหนือท่าพิบูลมันมีผลเพราะอะไรเพราะเราไปเจอศพห่างกันประมาณสองร้อยเมตรตัดกระแสน้ำขึ้นเหนือจากท่าพิบูลถ้ามาตกตรงนี้ศพลอยไปไกลมาก อ่าทีนี้คุณก็เลยเอ๊ะทำไมมันเวลามันจะมีอะไรแต่คุณเยอะแยะขนาดนั้นใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้แหละเออ
เข้าใจครับเข้าใจ
อันนี้ก็เลยต้องนั่นด้วยแล้วทีนี้เนี่ย แล้วบังเอิญในในกรณีเนี้นะ ตำรวจเนี่ยที่ตรวจมือถือเนี่ยนะเขาจะแบ่งเป็นแต่ละคนคนหนึ่งตรวจสี่คนหนึ่งตรวจสี่เนี่ยมือถือเนี่ยมันมีหก คนที่ตามรายชื่อห้าคนบนเรือกันหนึ่ง แตงโมแต่ละคนก็เอามาแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์บางคนมีสองไงก็เอามาแค่เบอร์เดียวมันก็เลยไม่รู้แล้ว เห็นกรณีอื่นอ่ะเขาดู cell site location information ก็คือดู จี พี เอส แต่กรณีเนี้ยไม่มีการพูดถึงใน จี พี เอส ตอนนั้นซึ่งเราไปตามตอนที่ผมยังเป็นทนายเป็นอะไรคุณอุถามว่าเกี่ยวข้องไงตอนนั้นผมเป็นพยานของคุณแม่อ่าเป็นพยานของโจทก์ร่วมแล้วก็เป็นอยู่ในทีมที่ปรึกษาของคุณแม่เราก็ได้ไปที่ปรึกษากฎหมายก็ได้ไปที่ เอ เอส แล้วนะแล้วก็เขาก็บอกว่าตอนแรกกับตำรวจมาขอเหมือนกันแต่ขอโทรเข้าโทรออกไม่ได้ขอ จี พี เอส เรือไอ้พูดปิดก่อน จี พี เอส โทรศัพท์มันก็เป็นอย่างนี้ถ้าเราได้ จี พี เอส โทรศัพท์เนี่ยมันก็จะดีมากเลยมันสำคัญเลยมันติดจ็อบคดีนี้ได้เลย จี พี เอส เรือกับ จี พี เอส โทรศัพท์เนี่ยมันต่างกันเนาะอย่างของที่คุณโอ๊ตท่านช่วยดูเป็น จี พี เอส เรือแต่ว่าที่เราที่ที่เราในนั้นคือ จี พี เอส โทรศัพท์มันใช้หลักการคนละหลักการกันของ จี พี เอส เรือนี่ค่อนข้างจะแม่นมากเพราะว่าดูที่ดาวเทียมโดยตรงเลยดาวเทียม Navstar เนี่ย อ่าอย่าง ของอเมริกาเนี่ยดูเลยแล้วพารามิเตอร์อย่างน้อยต้องมีสี่ดวงแต่ถ้าจะให้แม่นก็แปดดวงมันจะบอกรายละเอียดเลยบอกเป็นโอ้บอกพิกัดเป็นเป็นเมตรเลยนะคุณคุณอุ๊ดนะมันมันเป๊ะมากเรือแล้วเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาดาวเทียมมันเป๊ะมันนั่นไม่ได้เนาะอันนี้ของเรือเนาะแต่ของโทรศัพท์เนี่ยมันเป็น เอ จี พี เอส คืออาศัยว่าแต่ละ แต่ละ cell station อ่ะมันจะมีมือถือจะมี cell station ต่างๆเรารู้พิกัด cell station ใช่ไหมแล้วก็ดูระยะห่างสัญญาณมือถือแล้วก็คำนวณคร่าวๆนะเขาเรียกว่าอ่าไทย triangulation ถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นการพื้นที่สามเหลี่ยมมาดูว่าอยู่ตรงไหนของโทรศัพท์มันจะคร่าวๆอ่าขอบคุณโอ้ขอบคุณพูดมาก
เดี๋ยว ให้อาจารย์พูดเถอะ
คุณหมอไปโหลดบอกบอกทีมงานไปโหลด Navionics นะ
ได้ ครับ
นี่คือจุดพิกัดที่ผมยืนอยู่
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่สามารถโหลดได้แต่ต้องแยกระหว่างรถกับเรือแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหลดไปได้เลยครับ Navionics
ครับ
เอาไปใช้ได้เลย
ครับ
ครับสมัครสมาชิกใช้ได้เลยชาวเรือทุกคนใช้กันหมด
แต่แต่จริงๆที่เราใช้คุยนะคุณคุณอุ๊ดเราเราเน้นเรือเป็นสำคัญเพราะตอนนี้เราไม่ได้ของโทรศัพท์
อันนี้เป็นอันซอฟต์แวร์เดี๋ยว
เราไม่ได้ของโทรศัพท์
Navionics จะใช้เป็นเป็นแอปของที่ใช้ใน
อ่า
Garmin
อืม
ซึ่งมันสามารถโหลดได้
ใช่ จริงๆจริงๆจะบอกว่า จริงๆจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ จี พี เอส ของเรือเนี่ยนะไม่ได้ไม่ได้มีแค่วันนั้นวันเดียวคุณคุณอุตนาช่วยถอดให้มันถอดจากบล็อกใช่ไหมแต่มันมีที่มันอัปโหลดอีกถ้าถ้าถ้าไปของของการของของการมินนี่มันก็สามารถแต่มันเป็นวันอื่นก็ไม่เกี่ยวกับคดีเนาะวันอื่นก็ไม่เกี่ยวกัน
มันจะเก็บเขาเรียกเขาเรียกมันจะเก็บแท็กข้อมูลต่างๆไว้
อ่า
ครับถ้าเราจะดึงวันไหนขึ้นมาเนี่ยเราก็แค่เลือกแล้วก็เมมจากเครื่องลงสู่การ์ด
ใช่ใช่แต่แล้วอันนี้เราต้องประสานกับการมิน มันมีหลายยี่ห้อด้วยไม่ใช่มีการมินมันมีหลายยี่ห้อใช่ไหม
จี พี เอส อ่ะมีหลายยี่ห้อมากขอบอกเลยอยู่ที่หน้ากากเขาจะใช้
อ่า อืม
ซี แมป หรือ Navionics
ใช่
ครับ อันเนี้ยใช้ Navionics ซึ่งทุกคนก็มีหมดสำหรับชาวเรือที่เดินเรือทะเล
ทีนี้มีคนถามไงว่าเรืออีกลำเอ่อตอนที่เห็นไฟเนี่ยนะ ระหว่างนั่นกันกลมไฟมันเปลี่ยนไง อันนี้เราไม่รู้เลยว่าเป็นลำไหนเราแต่ถ้ามีคนชอบถามเลยแล้ว จี พี เอส อีกลำเรืออะไรเราต้องรู้ก่อนเราต้องรู้รุ่นเรือยี่ห้อดูดีชิดเกิดครับกับเจ้าท่าเราถึงจะขอให้เขาเช็คทางทางดาวเทียมได้นะแต่แต่ถ้าเราไม่รู้เรือลำตัวนี้เราก็ไม่รู้เองนั้นสำหรับ นั่นแต่ที่คุยคุณบอลละก็เลยก็คุณบอลว่าเข้าใจว่าทำไมเรามาอะไรกับกับวันติดว่าเวลาตกเรือคือมันไม่ได้อยู่กับที่อย่างนั้นก็อยู่กับที่ตกตอนไหนก็ได้ทีนี้เรือมันเคลื่อนที่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะแล้วทีนี้มีอันนึงคือไอ้เรื่องหลังจาก
ใช่ครับอาจารย์เข้าใจ
ห้าทุ่มหลังจากตีหนึ่งเป็นต้นไปอ่ะคือตอนที่ตำรวจตอนที่มันมีการพูดกันอ่ะทั้งตำรวจแถลงข่าวเองทั้งคนนู้นคนนี้ให้สื่อทั้งคุณทั้งคุณบอลด้วยหลายๆคนอ่ะประชาชนก็เลยไปเข้าใจว่าตีหนึ่งอ่ะเรือกลับมาผูกแล้วแล้วก็ไม่ไปไหนไง
ครับ
เออก็เลยไปเข้าใจอย่างนั้นแล้วทีนี้ตอนนั้นแรกๆคุณบอลบอกว่าคุณบอลอยู่ในเจตสกีไปหาในน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้จากวงจรปิดที่เราได้มาเราก็เอ๊ะคนคนอู่บอลก็ไม่ใช่บอลปอก็อยู่โรเบิร์ตก็อยู่แล้วใครขับเรือมันก็เลยเป็นข้อสงสัย
ครับ ครับ
อ่าแต่ทีนี้คุณบอลก็บอกแล้วบอกว่าตอนตีสองกว่าคุณบอลได้ขับรถไป
ขับเรือ
ยู เอส ขับเรือเรือไปตรง
ครับ
เอส บี เอ็น ใช่ไหมก็
ไปเมคอนโดเมโทรครับไปรับคน
ก็ตรงกับก็ตรงกับ ในนั้น
ใช่มีรูปครับมีรูปวันนี้ผมหาได้รูปหมดเลยผมมีรูปแล้วเดี๋ยวให้ให้คุณหมอดูด้วยคือก็ยังโชคดีที่ที่ที่น้องอ้นเนี่ยยังถ่ายรูปเก็บยังเก็บรูปเอาไว้บางบางรูปตอนที่ไปรับ
โอ้ย ขอบคุณมากเลย อืม เออ
ก็ยังเก็บครับยังเก็บไว้พอดีได้ได้ใช่ไปรับ
เออไปรับไปรับน้องอ้น
มีรูป
ไม่ทีนี้ทีนี้มันก็เลยมันก็เลยมันมันก็เลยขับมันก็เลยกลายเป็นอะไรนะพี่อะไรนะชื่ออะไรนะที่เป็นดาราพี่พี่เปิ้ลนครเออเขาเลยว่าหมายถึงแกงจริงไม่ใช่หมายถึงน้องอ้น
เขา พี่พี่เปิ้ลครับ
เปิ้ลก็เปิ้ลก็รู้จักกับผม
ใช่ พี่เปิ้ลก็มาเจอทีหลังครับ
อืม ใช่
ทีนี้
ก็
ทุกคนถูกรับโทรศัพท์หมดแต่ผมว่าไม่อยู่ผมอยู่ไกล
อืม
ทุกคนก็อยากจะไปช่วยตามหากันหมดคือเจตนาดีกันทั้งหมด
อ่า
ของชาวเรือนะครับไม่ใช่แก๊งเรือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ผมฝากเรื่องเรื่องของเสี่ยเสี่ยสมพงษ์นะครับอันนั้นก็ต้องต้องต้องช่วยช่วยแกด้วยนะเพราะว่าแกก็จิตอาสาคนหนึ่งครับแกก็หวังดีผมเชื่อว่าแกเป็นจิตอาสาลองลองลองให้ความให้ความเป็นธรรมแกด้วยบางที
อ่า
จริงๆในนาม
เรือมันเยอะครับเรือมันเยอะแต่ผมมีรูปวันวันที่เจอด้วยอืม
ไม่ไม่ไม่เรื่อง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 คุณเสือพงษ์นะ
อ่าฮะ
ทีมอันนี้ไม่เกี่ยวคุณอ่านนะเราก็เช็คอยู่แล้วท่านเป็นผู้จัดการของบางกอกโรลเลอร์แล้วบริษัทนี้มีหุ้นเท่าไหร่ใครเป็นพี่ชายแกใครใครเป็นเพื่อนแกกี่คน
ครับ
เกินละเอียด
ใครไปได้เรือเราเราเราเช็คหมดเราเช็คหมดถ้าเราเราผิดปกติเราเราจะ
ครับ ครับครับ
ผมจะบอกคุณหมอว่าลำนั้นมัน
นั่นเราตรวจสอบแต่ผมไม่ได้พูดนะอัลฟาสตรีท
อืมอืม
คือคือคือที่ไปพูดกันเนี่ยหลักฐานวิทยาศาสตร์มี
อ่า อ่าอ่า
ลำนั้นก็ติด จี พี เอส ครับ
ใช่ใช่ ลำลำลำนั้นคุณเป็นคนพาไปดูนี่นะที่ตรงลงสีตอนที่ว่าซื้อกันอ่ะซื้อกับเฮียยี่ใช่ปะ
ใช่
อ่าคุณยัง
ลำนั้นก็ติด จี พี เอส
คุณคุณตอนนั้นคุณคุณเป็นนายหน้าพาไปซื้อใช่ไหมเรือลำนี้
คือ ไม่ใช่นายหน้าพาไปซื้อครับ
พาไปเชียร์
คือคือต้องบอกว่าผมเนี่ยสามารถทำได้ทุกยี่ห้อ
อ๋อ
จี พี เอสลำนั้นติดเลมารีนซึ่งเราก็ไปคุยกันไปสนุกสนานกัน
อ่า อ่าตอนตอนตอนนั้นจำได้เลยที่ว่าคุณไปนอนอยู่ท้ายเรือแล้วก็ถ่ายรูปกันกับเฮียยี่แล้วก็ไปตอนหลังไปที่บ้านแกไปไปรีวิวเรือใช่ไหมมีคุณบีไปด้วยเออผมก็ดูนะรายการนี้น่าสนนะรายการบิ๊กโพสนี่เป็นรายการที่ที่ดีผมดูเกือบทุก
ใช่
อี พี เลย
คือตอนเนี้ยผมก็ไม่ออกบิ๊กโบ๊ทไปแล้วเพราะว่าผมกลัวไปโยงเขาว่าเข้าสื่อ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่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 เป็นไรเราดูเราคือเราเราไม่ได้คือทีมอ่ะมันคืออย่างนี้อ่ะคนที่มาเรื่องคดีแตงโมมันมีหลายทีมหลายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมก็ไม่เคยนั่นนะเราเราคืออะไรที่เราสงสัยเราก็ เราก็เราเรา เราก็ถามอ่าเราก็ถาม อ่าดีคือไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้เราเข้าใจตอนนี้ทุกคน ขอให้ประชาชนเข้าใจคุณอู๊ดเลยนะคุณอู๊ดไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
บอลด้วยครับเชียร์สมพงษ์ด้วย
ต้องค่อยๆเคลียร์
ไม่ไม่ไม่อันนั้นก็ต้องอันนั้นมันก็ต้องแล้วแต่ไงอย่างอย่างความสงสัยความสงสัยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมัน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 ก็ต้องนั่นเองแหละอะไรประมาณนี้เออ
ใช่ครับก็ถึงอยากให้เวลามันพิสูจน์เร็วๆอยากให้ให้น้องแตงโมยุติธรรมสักที
เข้ากันเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยว ขอลงมาอย่างละหน่อยนะ